ดูเหมือนว่ามีใครบางคนไปตกผลึกอะไรบางอย่างมาแล้วนะคะ จากคนที่เมื่อก่อนอยู่ใกล้ทีไรพลังงานติดลบยิ่งกว่าฝนตกวันจันทร์ จากความสัมพันธ์ที่เคยทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเอง วันนี้เขากลับมายืนมองคุณในเวอร์ชันที่ไม่เหมือนเดิมเลย เพราะอะไรนะหรอ เพราะคุณไม่ยอมให้ใครมาทำให้หัวใจคุณสั่นคลอนอีกต่อไปไงคะ คุณเลือกเป็นอิสระเลือกรักตัวเองมากขึ้น และพอคุณไม่พยายามเอาชีวิตไปผูกกับใคร คุณกลับเปล่งประกายแบบที่ไม่ต้องขออนุญาตใครเลย เขาเห็นนะคะ เห็นการเติบโตของคุณ เห็นทัศนคติที่นิ่งขึ้น ความคิดที่ชัดขึ้น เห็นว่าคุณไม่ได้ต้องการใครมาเติมเต็มเหมือนเมื่อก่อน และตรงนี้ล่ะค่ะที่ทำให้เขาเริ่มย้อนกลับมามองตัวเอง เหมือนเขาจะรู้แล้วล่ะว่า อ๋อ ที่ผ่านมาเขาน่ะพลาดไปนะ พลาดคนดีๆที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ตรงหน้า แล้วก็ลึกๆเขาก็อยากเป็นคนที่ดีกว่านั้นเพื่อคุณ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ดึงสตินิดนึง การอยากเปลี่ยนกับการเปลี่ยนได้จริงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเดียวกัน เขาอาจจะยังรอคุณอยู่เสมอ แต่อย่าลืมดูให้ชัดว่าถ้าเขากลับมาเขาจะกลับมาแบบคนใหม่จริงๆ หรือแค่เวอร์ชันเดิมที่อัปเดตคำพูดให้ดูดีขึ้น รอบนี้ไพ่ไม่ได้ให้คุณรีบตัดสินใจนะคะ แต่ให้คุณตั้งคำถามกับการกระทำมากกว่าคำสัญญา เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ควรได้รับโอกาสคือคนที่เปลี่ยนแบบยั่งยืน ไม่ใช่คนที่พร้อมจะกลับไปเป็นแบบเดิมทุกครั้งที่คุณใจอ่อนนะคะ